A นะจ๊ะยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ลงมา A มาต่อครับผมโอ้โหเข้าสวยมากทุกคน โอ้โห เก้าพันแปดร้อย ครับผม จังหวะนี้แจ่มแมวเลยนะทุกคน ยังได้เหลือหมุนต่อนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับเซียนเอี่ยวเหมือนเคยครับผมวันนี้เราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Mermaid Riches นะครับผมหรือว่าก็คือสมบัติของนางเงือกนั่นเองนะเออก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจนะครับผมใครที่อยากเล่นนะครับใครที่อยากตามก็อย่าลืม pmb แปดแปด ด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมสามารถตามไปได้เลยนะจ๊ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมและสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับผมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะสำคัญนะครับโอเคเรามาดูกันต่อในส่วนของตรงสักครู่นะครับรู้สึกว่าเสียงมันดังจนเกินไปหรือเปล่านะครับในส่วนของตัวเกมนะครับก็จะเป็นตัวเกมที่มีลักษณะเป็นทะเลนะครับผมทะเลนะครับผมน่ารักน่าชังกันทีเดียวเชียวนะฮะก็ในส่วนนี้นะครับในส่วนของ scatter นะครับก็จะมีรูปของ mermaid ของเรานะครับผมแดงนะฮะแรงฤทธิ์เลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Y นะครับผมก็จะเป็นในรูปหอยสังสารนังคฉามินะครับผมนะเออครับผมก็มันก็เป็นลายที่แปลกๆนะเป็นลายสามเหลี่ยมนะครับเมอร์มิด้านะครับผมก็เป็นไปตามของเรื่องราวของทะเลนั่นเองนะฮะส่วนเงินสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะครับเราเริ่มต้นกันที่สองร้อยเหมือนเคยนะครับผมไปกันเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำไม่ทำเพลงนะครับผมนะปึ๊บมาเปิดมาเยี่ย free spin ไปดีทุกคนลุ้นต่อยาวๆว่าเป็นไงทุกคนไปกันยาวผมหมุนต่อไม่รอแล้วนะนะครับ พี บี แปด เท่านั้นนะครับผมจัดไปนะครับผมโอ้โหเข้า free spin โคตรง่ายจังหวะนี้ฟินๆกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับนะเออเปิดมานิ่งเลยนะครับได้บ้างก็จะดีนะนิ่งอย่างนี้ใจคอมันก็ไม่ดีนะขนาดมี วาย มี scatter มึงลงที่เดิมซ้ำๆเลยนะ วาย มันก็จะขยับไปเรื่อยๆครับผมมาแล้วหกสิบบาทนะครับผมเออก็โอเคอยู่กลายเป็นร้อยยี่ขยี้ใจไปนะครับผมไปกันต่อสามร้อยยี่สิบครับผมลายมันเป็นสามเหลี่ยมนะมันก็จะเข้าง่ายหรือเปล่าทำไมมันยากเย็นจังเลยนะครับผมเออมาอีกเจ็ดสิบนะครับผมไปร้อยยี่ขยี้ใจไปนะจ๊ะใครอยากตามไปเรื่อง pmb แปดแปดนะครับผมมาอีกสองร้อยแปดสิบครับผมโอ้ยสองร้อยได้มาเก้าร้อยแล้วจังหวะนี้มาอีกสามร้อยเป็นพันสองครับผมเพิ่มมาคูณสิบไปอีกสามร้อยครับผมรัวๆไหมเจไม่เข้านะครับผมอดเลยไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อได้นะจ๊ะลุยกันยาวเกมนี้ ไปเรื่อยๆครับใครอยากตาม pmb แปดแปด เท่านั้นนะครับ pmb แปดแปด เท่านั้นครับมาอีกร้อยยี่ก็ยี่ใจไปครับผม มีน้องไข่มุกมานะครับไข่มุกมาก็ให้เราได้เล่นต่อฟรีๆนะครับผม ไปครับผม คุณหกได้ต่อไหมไม่ได้ต่อครับวายเข้าหมุนอีกหนึ่งครั้งนะฮะรอดูไปเรื่อยๆนะครับ scatter มาครับผมสามสิบนะครับผมคูณสองไปเป็นหกสิบนะครับไหลลงมาได้ต่ออีกสองร้อยคูณสี่เป็นแปดครับผมสองร้อยบาทตอนนี้เรากลายเป็น สองพัน แล้วนะจ๊ะมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบคูณหกไปเจ็ดร้อยแปดสิบไม่ธรรมดาโอ้โหมาอีกพันสี่ร้อยอืมนี่จัดไปเต็มๆครับผมน้องไข่มุกมาได้หมุนต่อไหมมาอีกพันสี่ร้อยครับผมรัวๆนะฮะโอ้ยนี่สองร้อยแรกนะทุกคน สองร้อยกลายเป็น หกพัน แล้วว่า scatter เรารอลุ้นนะครับตกมาอีกตัวเราได้หมุนต่อไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมยังมีสิทธิ์ให้ลุ้นต่อครับมาอีกพันสองนะฮะได้ลุ้นต่อผมใจเต้นเลยนะดูน้องสั่นเลยนะทุกคน เอาเรื่องมาอีกสองนะหมุนฟรีอีกสองครั้งทุกคนมาอีกพันแปดนะจ๊ะลัวๆไปนะครับผมโอ้ยอันนี้มีโอกาสลุ้นสูงมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มาแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมได้ไปห้าร้อยนะฮะ ลุยยาวครับผม ลุ้นต่อยาวๆ free spin ยาวๆไหมทุกคนมาด้วยกันมาอยากเจออย่างนี้ pmb แปดแปด เท่านั้นนะครับผมมาอีกห้าร้อยครับผมหมื่นกว่าแล้วนะจ๊ะโอ้โหนี่ไม้สองร้อยจริงหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อเรื่อยๆผมยังได้ไปต่อครับผมคูณสิบอีกสี่ร้อยผมลายสวยครับผมวายมันอยู่ข้างบนนั่นแหละมันก็เลยแบบมันก็เลยต่อง่ายหน่อยนะฮะจังหวะนี้ อันนี้จบพอดีนะครับผมมาดูรางวัลรวมกันดีกว่านะฮะ ใครอยากตามอย่าลืม pmb แปดแปด ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะดูมันตรงนี้อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับนะ subscribe เข้ามานะครับผม ดูเมกะดูหุ่นอืม เก้าพันสี่ครับผมนี่เฉพาะรอบนี้นะเฉพาะรอบสุดท้ายนะครับผม รางวัลรวมอยู่ที่หมื่นนะครับผมสองร้อยกลายเป็นหมื่นอ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะฟินๆไปนะครับผม เออ จังหวะนี้ผมไม่ต้องพูดเลยเยอะนะครับผมไปกันที่สี่ร้อยต่อเลยแล้วกันนะครับผมลุยกันยาวๆไปนะ หมายอีกแปดสิบครับผมสวยงามตามท้องเรื่องฮะ scatter มาให้ลุ้นนะครับทุกคน มีโอกาสเข้าสูงอยู่ผมว่าตัว mermaid นี่เล่นง่ายนะ โอ้โหไอ้สามคือเราได้ free spin สามครั้งหรือว่าไง เออฟรีจริงว่ะทุกคน มา scatter ครับผมลุ้นโอ้โหเชี่ยทุกคนดูเราได้หมุนฟรีอีกห้าครั้งนะสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวเกม Mermaid เนี่ยนะของค่าย pg นะครับ pmb แปดแปด นะครับในเว็บเนี่ย ก็ในตัวเกมเนี้ยมันก็จะมีในส่วนของ free spin โผล่มาตลอดเกมอยู่แล้วนะครับไอ้หมื่นเจ็ดทุกคนเมื่อกี้โอ้โห ก็จะมี free spin โผล่มาตรงลูกเม็ดเนี่ยนะครับเม็ด เม็ดเฮียอะไรแล้ว ไข่มุกนะครับผม free spin ได้มานะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องฮะ โอ้โหก้อนโตอีกสองหมื่นสี่ทุกคน เมกะครับผม ไปครับอีหนูว่ายไป มาแปดรอบผมคูณไปนะรอดูนะฮะทุกคน สลับกลับด้านนะครับผม อีหนูบอกมาเลยป๋ารออยู่นะฮะว่ายน้ำไป หมาผมสี่สิบมาคูณสองเป็นแปดสิบครับเปิดมาที่สวยงามครับผม ได้หมุนฟรีสองครั้งนะทุกคน เอาเฮียไม่ใช่ว่ะ อ๋อมันต้องได้ด้วยนะถึงจะหมุนฟรีนะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นไว้ทุกคน อู้แมงกะพรุนมาทำไมเนี่ย จับต้มแดกยังอ่ะ เอาผมหุยพันนะพันแปดสิบครับผม สวยเลยอันนี้มาผมอีกสองร้อยสี่สิบครับผมตามท้องเรื่องไปนะครับ หมุนต่อนะจ๊ะ วิ่งวนนะฮะอย่าซนเยอะนะครับผมมาอีกแปดสิบบาทนะผม scatter มาทำไมหนึ่งตัวนะอย่ามาเลยดีกว่านะ ไปเรื่อยๆนะครับผมได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับ เออมาอีกสามร้อยยี่ขยี้ใจไปนะครับผมจังหวะนี้อีกแปดสิบคูณหกไปสี่ร้อยแปดสิบครับผมแจ่มแมวตามท้องเรื่องไปอีกสองร้อยยังแจ่มอ่ะทุกคน โอ้ มาสามพันสองทุกคน โอ้ยมาอีกสี่พันสี่ ขยี้ต่อไปได้ไปต่อด้วยได้ไปต่อมาอีกแปดร้อยครับผม คิวอุ้มไม่ได้นะไปตรง A นะจ๊ะยังดีกว่าไม่ได้นะครับลงมา A มาต่อครับผม โอ้โหเข้าสวยมากทุกคน โอ้โห เก้าพันแปด ครับผมจังหวะนี้แจ่มแมวเลยนะทุกคน ยังได้เหลือหมุนต่อนะครับ อุ้ยแม่งเข้าดีมากทุกคนมาอีกแปดสิบครับร้อยหกสิบครับผม ปึ๊บเงียบมาหมุนครั้งสุดท้ายไปนะจ๊ะ ไม่เป็นไรวันนี้อิ่มแล้วนะผมว่าวันนี้อิ่มแล้วนะครับมาหกสิบก็ผมร้อยยี่ไปนะครับผม ปึ๊บไปต่อไปไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรครับผมวันนี้อิ่มแล้วจริงๆนะอิ่มจัดเลยทุกคน ใครอยากตามอย่าลืมนะครับ pmb แปดแปด เท่านั้นนะครับ pmb แปดแปด นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมเซียนเอี่ยวก็จะมาหาทุกคนเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าพอแล้วล่ะนะครับวันนี้หอมปากหอมคอนะครับผมใครอยากตามก็ตามมาที่ pmb แปดแปด ได้เลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ